สวัสดีครับผมจะมาอธิบายของ หาสมบัติสายฟรีนะครับ นี่ครับกดเข้ามาตรงตัวนกเลยนะครับ แล้วก็กดแผนที่สมบัติครับ แผนที่นี้ก็จะใช้ได้วันต่อวันนะครับ เพื่อรับรางวัลรายวันนะครับผมตามหาสมบัติครับ ก็จะได้กล่องมาครับ ที่ลงก็ลงไปเล่นในแผนที่เลยครับ อยู่แถวๆสุสานเก่าครับ แต่ในแผนที่เกาะสวรรค์ใหม่นะครับ ชึบ พอเรา ได้มาแล้วก็มี กิจกรรมใหม่ที่มานะครับ ก็จะมีเล่น 15 เกมนะครับ เล่น 4 เกมได้บัตรโก 2 ใบนะครับ แล้วก็ เล่น 8 เกมครับ ได้บัตรสุ่มปืนนะครับ 2 ใบครับ แล้วก็ได้ท่า 15 เกมได้ท่าเต้นนะครับ แล้วก็เชิญเพื่อน 6 คนครับ ได้บัตร EVO 3 ใบครับ อันนี้คือของสายฟรีนะครับ นี่นะครับพอเราไปเล่นแล้วก็ไปหานะครับ เราก็จะได้กล่องนี้มาครับ กล่องสมบัติตัว นี้อันนี้ผมไปเล่นมาแล้วนะครับ ผมมีคลิปลงก่อนหน้านี้นะครับ ก็เข้าไปดูนะครับว่าไปหาตรงจุดไหนครับ ก็จะได้เป็นกล่องนี้นะครับ ชืบมา1กล่อง